เคล็ดลับนั่งสมาธิเรียกความร่ำรวยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ต้องนะคะเจริญวิปัสสนากรรมฐานไปปกติเลยนะคะ ซึ่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเอาไประงับนะคะ ไปรู้ทันนะคะ ระงับด้วยการรู้ตามความเป็นจริงนะ เฮ้ยอยากรวย เฮ้ยไปเห็นการกระตุ้นมาภาพนั้นโหเขาไปเที่ยวฝรั่งเศส เขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อะไรต่างๆนานาเนี่ยภาพต่างๆนานากับความรู้สึกเห็นไหมความรู้สึกอยู่นี่ภาพค่อยๆลอยมาค่อยๆลอยมาอย่างเงี้ยนะคะ เราเอาจิตอีกตัวนึงไปดู เออ มันอยากว่ะ มันแบบอยากได้ร้อนใจอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยดูตามความเป็นจริงจนสิ่งต่างๆนานาแบบเนี้ย เออ ค่อยๆเขาหมดไปอยู่แล้วแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดเรายังอยาก ความอยากเนี่ยมันจะทำให้ภาพอะมันโผล่ต่อนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยระงับตรงเนี้ยให้ได้นะคะ จนจิตใจแบบ เออ ช่างมันเถอะ เออ เราจะตั้งใจทำงาน เราจะตั้งใจศึกษาหาความรู้ เราจะอยู่ที่ความตั้งใจและทำเต็มที่ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างหัวมันนะ ทำอย่างนี้นะคะ จนใจมันสงบร่มเย็นแล้ว แล้วจากนั้นนะคะ บวกนะคะ พอตอนที่ถอยออกมาจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานทีเนี้ยนะคะ เจริญนะคะ กรรมฐานด้วยการท่องคำ คาถานะคะ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้นะคะ ใครถนัดจักรพรรดิของหลวงปู่ดู ใครถนัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เอาตามที่ตัวเองถนัด แล้วก็คุ้นชินเลย ให้จิตมันมีพลังนะคะ ก็เข้าไปเลยสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ เนี่ยนะคะ ค่อยๆแบบ ค่อยๆให้จิตมันซึมซาบ เพราะจิตขณะที่เราออกจากวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นจิตที่ปกติแล้วก็มีพลังละนะคะ แล้วเราเอาพลังตรงนั้นน่ะนะคะ มาบวกเชื่อมโยงกับคาถานะคะ มันจะไม่ได้ท่องด้วยความโลภละนะคะ แต่มันจะท่องด้วยจิตที่มีพลังที่ปล่อยวางมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ และเนี่ยเมื่อรวมตัวกันเนี่ยจะมีพลังมากนะคะ ศาสตร์ไหน ใครความคิดเห็นใครหรืออะไรที่บอกว่าสวดมนต์ไม่รวยหรืออะไรต่างๆนานา อันนั้นก็ นานาจิตตังไปนะคะ แต่พี่มิ้นเชื่อในอำนาจคาถาจักรพรรดิ พี่มิ้นเชื่อในอำนาจนะคะ ของ คาถาเงินล้าน เพราะจิตที่จิตผู้แต่งผู้ผูกคาถาเนี่ยเป็นจิตที่มีพลัง ดังนั้นคาถาจะไม่มีคุณไม่ได้นะคะ มีแน่นอน แต่มันขึ้นอยู่กับใครสัมผัสได้ ใครเชื่อมโยงเป็นนะคะ ดังนั้นน่ะเชื่อมโยงให้เป็นแค่นั้นเองนะคะ เทคนิคที่แบบพี่มิ้นได้มาจากครูบาอาจารย์ทางเนาะที่เราเข้าใจอะนะคะ นั่นแหละก็คือเนี่ยให้ทำอย่างนี้เลย ทำวิปัสสนากรรมฐานก่อน ลดระดับความโลภก่อนนะคะ และนำจิตที่ลดระดับความโลภแล้วเนี่ยที่มีพลังเนี่ยมาบวกกับการที่ ทำเอ่อทำสมาธิกับคาถานะคะ สูตรของใครสูตรของมัน อันนี้เป็นสูตรของพี่มิ้นนะคะอ่านะคะ คือเอาเป็นว่ามันก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราอาจจะไม่ใช่เศรษฐีแบบสิบล้านยังไม่มีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะพอที่จะเราจะมีความสุขอะนะคะ เพราะตัวปัญญาวิปัสสนามันก็จะทำให้เรารู้จักพอในสิ่งที่เรามีด้วยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของแต่ละคนเนาะ ใครเอาสูตรนี้ไปใช้ก็อาจจะรวยก็ได้นะคะ รวยกว่าพี่พี่มิ้นก็ได้นะคะ พี่มิ้นมี นะคะผู้ติดตามเนี่ยที่นำสิ่งคำแนะนำตรงนี้ไปใช้เออเขารวยกว่าพี่มิ้นอีกก็นั่นวาสนาเขาดังนั้นน่ะสูตรต่างๆนานาแบบเนี้ยทำให้เป็นทำให้เป็นและเร่งบุญบารมีทานบารมีอย่าลืมนะสละออกสละออกนะคะให้ทานให้ทานเก่งๆนะคะแล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วยทุกอย่างรวมตัวกันพลังบุญบวกพลังบวกนะบวกพลังงานเทพบวกพลังงานคาถาพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทุกอย่างจะรวมตัวกันและสำเร็จผลนะคะยิ่งใครจิตบริสุทธิ์เท่าไหร่ยิ่งใครมีความศรัทธามากเท่าไหร่ยิ่งสำเร็จผลมากค่ะ